10 ช็อตลูกส่งเหนือมนุษย์ใน NBA ปี 2025 Part 1ช็อตแรกเลี้ยงอยู่ดีๆยูกิโอคว้ามาแล้วส่งกลับหัวขึ้นหน้าเข้ามือโดด dunk อย่างหล่อ แล้วดูพี่ชายตัวอย่างเล็กเลยแอบฉกบอลมาแล้วไม่มีแม้แต่มองตอนส่งเลยโคตรโหด นักไลฟ์สดจากแก๊งแก๊งก็ชอบใจ ช็อตที่ 2 หลุดเดี่ยวระดับแฮร์รี่เบอร์ตูต้องโชว์หน่อยจัด between the leg ให้โอบี้ dunk ไป เล่นในบ้านตัวเองหลุดมางี้มันก็ต้องนิดนึงโชว์สาวไปแบบนี้ออร่าเพิ่ม 500 ช็อตที่ 3 เบอร์เกอร์ดอนชิดล่างอิ่มหมีพีมันข้ามไปโดน 2-3 คนยังดีดออกมาให้ไข่ต้มลีฟจัด 3 ไปได้เองเข้าไปแล้วเจอทางตันแต่เบอร์เกอร์พี่ชายยังจะหาช่องเจออีกล่างสลัดโหดกว่านี้แน่ ช็อตที่ 4 เวลาจะหมดมาดิวลูกพี่เล่นขว้างจากอีกฝั่งไปหาเจเลนจอห์นสันปิดสกอร์อย่างเวอร์ พี่ชายมันกะจะเล่นเป็น quarterback เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วแม่นเนี่ยนะช็อตที่ 5 เพตันรับบอลมาแล้วส่งไกลไปให้พี่โจ๊กแล้วพี่โจ๊กส่งข้ามหัวแบบไม่มองให้กอร์ดอนรับบอลแล้วขึ้น dunk อย่างแรง ส่งมาอย่างไกลแล้วพี่โจ๊กจัดทีเด็ดข้ามหัวว่าหล่อแล้วแอรอนกอร์ดอนข้ามมา dunk หล่อสุดปิด play เลยช็อตที่ 6 นักไลฟ์สดจากแก๊งๆเหมือนบอลจะหลุดมือก้มลงไปนั่งเกมไม่รู้จะทำไงโยนให้อาราบามา dunk ซะเลย ดีนะคราวนี้มันนั่งลงสงบโยนแค่บอลอย่างเดียวไม่ได้โยนอย่างอื่นด้วย
He's shooting since he's come back.
ช็อตที่ 7 พี่โจคนเดิม fake คูสมาแล้วข้ามไป no look pass ให้กอร์ดอนอย่างเวอร์เลยอะไรวะเนี่ย แค่เห็นแวบเดียวพี่โจก็พร้อมส่งถึงมือเลยแล้วมีเล่นท่าด้วยนะ ส่งสวยส่งดีแบบนี้สายตาต้องดีแน่ๆจัดแว่น OPHTUS มาใส่ถนอมสายตากันนะ OPHTUS วากูวากูลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น เอาไว้ใส่เพื่อกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอแถมยังน่ารักแก้มชมพูอีกตัวแว่นน่ารักแต่มีความแข็งแรงนี่คือบิดงอได้เต็มที่ ไปตามกันได้แล้วที่ OPHTUS ใส่โค้ดกึ้ง NBA ลดไปเลย 100 นะคะช็อตที่ 8 เบอร์เกอร์หุ่นหมีดอนชิดข้ามเข้าไปเองเจอเป็น 10 คนขึ้นยิงแต่ส่งกลับหลังให้เก็บจัด 3 ไปอย่างเวอร์ และดูพี่ชายมันข้ามไปวางแผนไว้หมดแล้วส่งกลับหลังดื้อๆเลยช็อตที่9พี่ลี rebound มาได้จะส่งแบบ skyhook อย่างไกลเข้ามือไปเป๊ะ dunk ไปโล่งเลย นี่มันคาริมล่างเตี้ย skyhook full court แม่นจัดช็อตสุดท้าย CP0 ลีคว้าแหวนไม่อยู่คราวนี้คว้าบอลไม่อยู่แต่ไปเข้ามือแคนโซจัดไขว้หลังส่งไปมนุษย์ต่างดาวนิ่มๆเลย แล้วดูพี่ชายมันไม่รอช้าเห็นปั๊บจัดท่ายากส่งตรงถึงมือรอ dunk ได้เลย
Bruh.